น้องคามุฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กครับ ไหนขอดูขนมหน่อย นี่ขนมชิ้นเล็กๆครับ น้องกำได้ด้วยนะ แต่ยังหยิบ หยิบได้ไหม หยิบหม่ำๆได้ไหมลูก อ๋อ หยิบได้ไหม อ๋อ กินได้แล้ว แม่ช่วย แม่ช่วย อืม อร่อยไหม อร่อย อ่ะ ดึง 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 หยิบทีละชิ้นลูก หยิบทีละชิ้นครับ โอ้ มันตกไปที่เสื้อหนูอะลูก ฮะ แล้วในมืออะครับ อ่ะ มือข้างนี้ด้วย หม่ำๆสิครับ เอามือข้างนี้หม่ำๆก่อนแล้ว เออ อยู่ในมือข้างนี้ก็มี เอาหม่ำๆ เอาหม่ำๆก่อนสิครับ โอ้โห ทีละชิ้นลูก ทีละชิ้นครับ โอ้ย เอาทีละชิ้น ทีละชิ้นลูก โอ้ติดนิ้ว ครับ ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก ข้างนี้เนี่ย กินข้างนี้หน่อยเนี่ย มันอยู่ในเนี้ย แม่เห็นเนี่ย เนี่ย เอาแล้วมัมมัมเร็ว มันอยู่ในนิ้วอ่ะ เออ ทีละข้างครับ หยิบได้เปล่า หยิบได้เปล่า อืม อืม เอาไม่ได้ครับ มันอยู่ในกำมือหนู เอาทีละชิ้นลูก <laughs> มันต้องหยิบทีละหลายชิ้นใช่ไหม มันจะได้ออกมาใช่ไหม โอ้ย เอาทีละชิ้น มันเหนียวติดน้ำลายหนูอ่ะ ใช่ปะเนี่ย อืม ข้างนี้เนี่ยเมื่อไหร่จะกินเนี่ยข้างนี้เนี่ยอยู่ในมือเนี่ย ฮะลูก กินข้างนู้นมั่งครับ หมู คามุ อ๋อจะหมดแล้ว คามุกินข้างขวามั่ง กินข้างขวามั่ง อันนี้กินข้างขวามั่งเหรอ กินข้างขวามั่งจิ กินข้างขวามั่งสิเอากินข้างขวาก่อนเอาแม่เก็บก่อนอะน้องกินข้างขวาเนี่ย กินข้างขวาก่อน ในน้องแบมือสิเนี่ยมันมีอยู่ในนี้ชิ้นหนึ่งเนี่ยอ่ะน้องหม่ำหม่ำหน่อยสิ น้องหม่ำหม่ำสิลูก หมูครับ อ๋อมีตรงนี้ด้วยมีอะไรซ่อนไว้ตรงนี้ด้วยเหรอ เนี่ยหนูกินในเนี้ยเนี่ยในมือเนี้ยเนี่ยอ่ะหยิบออกมาเนี่ยอ่ะเร็วเนี่ย เอาข้างขวาหยิบแล้ว หยิบเลยโอ้มันติดน้ำลายแล้วล่ะลูกถ้ามันติดอย่างนี้ได้อ่ะ ข้างขวาละครับ กินมือขวาด้วย เออหยิบกินเลย อ้ำอ้ำ อ่ะแม่ช่วยแม่ช่วย อันนี้เอาข้างขวาหยิบกินแล้ว ไม่กำเฉยๆสิลูก เอาข้างขวาหยิบกินด้วยเนี่ยกินข้างขวาหน่อยแล้ว แล้วสิครับ กินข้างขวาหน่อย อืมเอ้ย กินข้างขวาได้แล้วเมื่อกี้กินแต่ข้างซ้ายอ่ะอาทีละชิ้นอ่ะหยิบข้างขวา เก่งมาก อ่ะมัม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 แล้ว ว้าวล่วงนี่นี่มันหล่นมานี่ มัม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  กินแบบรีบกินไม่งั้นมันหล่นใช่ไหมไหนไปไหนแล้วอ่ะ เข้าปากแล้วเหรอ อ่ะอ่ะเอาใหม่จิ ขอข้างขวาหน่อย ข้างขวาสิครับ เอาข้างขวาหยิบเอาข้างขวาหยิบ ข้างขวา เอาข้างขวา เอาข้างขวาเนี่ยเออ อ่าหยิบข้างขวา เอาข้างขวาหยิบอ้ำอ้ำสิ ว้าว